สวัสดีทุกคนพบกับเฮาน้อง NAMTHIP Channel เนาะเหมือนเฮาสิพาทุกคนมา นี่ใบแย้แม่ขนุนเนาะอันนี้ก็บรรยากาศเที่ยงไร่เที่ยงนาเฮาเนาะ อันนี้เที่ยงนาของข้าพเจ้าเอง เบิ่ง บรรยากาศ สิพาไปเบิ่งสวนผักเนาะทุกคน แต่ก่อนสิไปแย่แมงขนุนเดี๋ยวสิพาทุกคนไปแย่แมงขนุน อันนี้แม่นสวนผักเฮาเนาะ อันนี้แม่นต้นมะพริกเนาะ ผักคะน้า ปลูกแบบธรรมชาติใส่ฝุ่นแบบ ฝุ่นเพื่องนะพี่น้องแบบ ฝุ่นเพื่องขี้งัวขี้ควาย เนาะ รอบๆเที่ยงนาก็จะเป็นประมาณนี้ มีเป็ดไก่ อย่าเฮ็ดมันติล่ะมันสิอันนี้ฮั่น เบิ่งแน่ทุกคน เป็ดไก่ร้านสายจอมดื้อเนาะ โอ้ยหมูเขาจะไม่ได้แพง อ้วนมันจะเหมา อ่อนอ่อน นี่ อันนี้แม่นบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาเขาเนาะ เที่ยงนาเขา เป็ดไก่ ไปทุกคน อันนี้คือ สวิงที่ว่าสิไปยังไงแม่ขนุนเนาะที่มันอยู่ แบบ ไปเบิ่งกันเลยเนาะว่ามันสิอยู่จังไดแมงขนุนอันนั้น แต่ว่าเฮาสิได้ ยังบ่ทันฮอดจุด เป้าหมายเฮาเนาะ นี่เด้นี่เด้ในกกตะแบงนี่ก็มีอยู่มันเป็นเกาะอันอยู่ภู นี่เนาะทุกคนไปสิตามหมู่นี่โอ้ยมันมืดหน่อยนึงนะทุกคนเดี๋ยวสิพาเดี๋ยวสิพา
แง่ไปก่อนไปก่อนดูก็ดิ
มันบ่อยากซัดไปได้นะทุกคนเพราะว่าเบิ่งที่ใบมันสอยเบิ่เนาะเพราะว่า มันกินหั่นนะแม่ขนุนกินหั่นนะ อันนี้ร้านสายเนาะมากับร้านสาย เบิ่งนี่ อาจจะเห็นบ่ชัดเนาะพี่น้องมันมืดเนาะทุกคน แต่ถ้าเบิ่งตอนที่เฮาแย่ลงมาให้เบิ่งเนาะ เฮาสิไปเบิ่งกันเลยว่ามันสิ ได้หลายปานใดนะเพราะมันลกหมูเป็นเกาะจังได๋พี่น้องอยากให้มาเห็นเด้ ความมันหลายอะนะบ่อยากสิเว้า เบิ่งนี่
โอ้ตีปากเขา
เดี๋ยวถ้าเบิ่ง
เป็นสวิง
ไป ไปเบิ่งกันเลยอู้นักไปสาวแห้ง นักไปสาวแห้งทุกคน โอ้ยสิได้อยู่บ่เด้คือมาล้ม มั่วกับบ่ได้แย่แล้วเนี่ย โอ้ โอ้ทุกคนเลย นี่นะโอ้ยปวดมีแม่งแข้งน้ำปวดเลย มีแม่งแข้งน้ำ เขาบ่จะเป็นน้องเฮ็ดให้แห้งลายนะเพราะว่ามันสิคุลงมาเองคนนี้นะ มันสิคุลงมาเองนะ อืมอ่าไหนมันแข็งนะปะเอ้ย นี่เนาะแต่ถ้าเตาะมันจังซี่ มันก็ลงมาเอง บ่ต้องไปย่างก็มันออกมา แต่ว่าอยากให้ทุกคนมาเห็นอีเลยแบบ ลายแห้งขนาดลายแห้งกระดอก นี่ แป๊บเดียวเนาะไหนได้อยู่กับมือหนึ่งแล้วแป๊บเดียว นะพี่น้อง อืม ไปวิ่งค่ะปะ ไหนแหละ อู้หลายแห่งอยู่นี่ทุกคน
แต่ว่าไปก่อน
ตายที่ล่ะ ปกติเขาจะเอาใบไม้ใส่เนาะเพราะว่าหวานมันไตอะนะ
อืมอืม
เอออ้าวบ่ได้ใส่ปวอ้าวบ่มีไม้ไปฮักใบไม้อ้าวที่อยู่กตะไก่อ้ว
ก็จะไปไหนใช่มันก็มันก็
เออมันก็บ่ได้
แต่มันก็บินออกคือเก่าแหละ บินออกกันเลย
เอาเอาที่เลยเนาะ
ฮะ
เอาเอาเนาะ มากำลังสายนี่เนาะทุกคนหลายๆเติมสรุปว่า <laughs> เฮาก็ได้เพียงเพียงเนาะแมงขนุนที่เฮามาแย่เนาะผลงานของมื้อนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะทุกคนแล้ว พบกันใหม่เนาะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮาในเด้อทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อบ่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคน.